สวัสดีค่ะพี่น้อง แฟนคลับผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำสังเวียนมื้อนี้ก็มีกลอนลำมาตอนมาฝากเป็นทำนองลำลองเออก่อนที่มีคติเตือนใจคือว่าสิปลูกเฮือนปลูกซ่านอุ้ยเว้ากับเปิ้นออกและล่ะเออก่อนสิปลูกเฮือนปลูกซ่านหรือสิแขนอู่ผูอู่ให้ลูกให้หลานนอนไปฉี่ไปเหี่ยวตามภูตามผากะง่ายเท่านั้นนี่ก่อนซั่นน่ะเป็นทำนองลำลองให้พี่น้องฟังอ่าพ่อใหญ่มาเป่าแคนให้ข่อยแม่ โอ้ย โอ้ยละน้อง เอ้ย แล้วดินเอ้ยเพิ่นว่าดินพื้นนี้เฮาเอิ้นว่าธรณี พวกเฮาได้อาศัย อยู่ แล้วคนฟังเอ๋ยสิผูกเฮือนหรือผูกอู บ่อยากมีคะเนตให้กะควรยายผู้รักษากะควรยาย ผู้รักษาเด้อคนฟังเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนา นา เอ้ย ละนาง แล้วคนฟังเอ๋ยการปลูกเฮือนหรือสร้างบ้านต้องเฮ็ดใส่ในพื้นดินมีทรัพย์สินเงินทองอเนกนองนอกของใส่ต้องอาศัยบนพื้นขั้นพื้นดินที่กว้างใหญ่ ใต้แผ่นดินคือพญานาคเจ้าผู้คอยเป่าดอกรักษา เป็นอารักษ์ผู้เก่งกล้าพาให้เกิดความสุขก่อนสิปลูกเฮือนซ่านต้องถือโค้งนอตรงมือละคือต้องหนูโค้งพร้อมเวลาการสถานที่โค้งนาคดินเพิ่นบุงสีหากมีไว้ตั้งแต่ดุนพิธีการเริ่มต้นก็ต้องเบิ่งปีเดือนการปลูกเฮือนของเฮาสิอยู่เย็นบ่มีอ่อนหัวนาคซ้อนไปทางกำทางทิศใดมันดีบองหางนาคงอหรือไว้โค้งหรือตรงสี่ดอกที่ดินท้องนาคปีนคันหรือว่านอนตะแคง หลังนาคแพงคันเหนือคิกระบางในคันเดือนนั่นละข้อสำคัญละเฮาควรหัวนาคชูคองพ้น ไปบอ หรือหางงอขั้นขอดมวนก็ควรให้ดอกไหลคง แล้วคุณแม่เอ๋ยบัดนี้ขอไว้คงเข้ามาใส่พิธีการหอดมือปลูกเงินซ่านที่หมู่เฮาได้เตรียมไว้ ละคุณแม่เอ๋ยก่อนขุดดินกะควรใหญ่ ธรณีเจ้า ที่ ในสถานที่นี้เพิ่นมีเจ้าเฝ้ารักษา ใหญ่แม่นางธรณีนั่นแม่ป้าต้องเตรียมเครื่องสักการะดอกไม้ขาวกะเจ็บบางแต่งใส่ขันดอกเพียงหอมละจังว่าเทียนเหลืองนั้น ก้าวดอกมา ใส่ ทำจิตใจ ให้พองแผ้วมโนน้อมละเลือกหา ดอกไม้ขาวขั้นนั้นหน้ายางละคู่กับเทียนเอาผ้าขาวมาเขียนคาดเฉลียงลงทางสาย เดินมาใหญ่มองขุดหลุมมาเสาเอกก่อนสิขุดกลไง ให้จำไว้บอนสิจาม แล้วว่าอุกาสาอุกาสาขออัญเชิญแม่นางธรณีเจ้าให้ยับออกไปสามลูกสิมาปลูกเฮือนอยู่แผ่นดินขั้นตรงนี้ละมีหลายแนวที่คนเขา ขั้นมาใน สถานที่ มี คนมาเหี่ยวฉี่เดินย่ำย่ำบ่ถอย ละเทิงพองเถียงนาปอยบางเทื่อสิผิดกันเด้อแม่เด้อมันสิมีขั้นป่าปังจังแอววอนปะก่อนกลุ่มแล้วจังจับดินขึ้น คันถือไป ย้ายจากบอน โอ้ย โอ้ยนอเอาไปวางขั้นปอนไว้ แคมข้างระวังสมแล้วจังกลมฝากให้เพิ่นดูแลเด้อแม่เด้อและอย่าให้มีพ้อยภัยสิ่งไหนดอกมาตองเหตุตามของขั้นเปิงบานโบราณกาลบายเจ้า ที่ กระดูกผีขั้นอยู่ข้างควรขุดย่างดอกขึ้นนี้ ละในพื้นดินขั้นบอนนี่มีเสนียดจังไร ให้แม่นำเอาไป จงแต่ความคันดีใบ ละเกิดเป็นไทยเฮานั่นหลักสำคัญคือเจ้า ที่ อุกาสาอุกาสาคำใหญ่แม่ท่อละนิงพากันจำ คันจือไว้ นำไป ใส่ จัง แม่นี้นำไปใส่ จังแม่นี้เด โน ยายเอ้ ย โอ้ยนะโอ้ยนอ เด้อ นะ อ่า อันนี้ล่ะเพิ่นว่าก่อนสิปลูกเฮือนปลูกซ่านเอ่อไก่ย่ายแม่นางธรณีสะก่อน หรือว่าพวกเฮาสิ เว้าก็เว้าตามความจริงเนาะอันไปป่าไปภูไปป่าไปเมืองไปหม่องใดคันบ่มีห้องน้ำห้องในหาสมมุติว่าอยากไปฉี่ไปเยี่ยวก็ ไอ้ย้ายเพิ่นซะก่อนเด้อสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะแม่นางธรณีเอ้ยยับออกไปเด้อลูกหลานสิฉี่สิเยี่ยวใส่นี่เอ่ออย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อเอ่อเฮาเฮ็ดจังซี่มันสิดีเนาะอีแม่เนาะอ่าลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเขาก็คือสิเอ่อบ่ฮู้จักดอกว่าคันผู้จังหนึ่งเขาก็สิถือเอาผู้จังหนึ่งก็ว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดก็ได้อ่ามิฉะนั้นหั้นทำตามฮีตขีดตามข้องก็ดีดีล่ะเนาะเอ่อมิฉะนั้นก็ให้พี่น้องเชื่อเอาก็ขอขอบคุณขอบคุณเอ่อที่พี่น้องยังสนอกสนใจเอ่อติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เอ่อหมอลำสังเวียนหน่อยละข้างทองอย่าลืมเด้อเอ่อมีบุญมีงานเอ่อโทรไปหาเอ่ออยากได้หน่อยอยากได้หลายอยากได้ผู้เดียวสองคนอยากได้เป็นหมู่เป็นวงก็โทรไปอ่าศูนย์แปดเจ็ด แปดหกสี่สองศูนย์สี่แปดเด้อเบอร์โทรศัพท์แม่สังเวียนก็ได้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
พี่น้องแฟนคลับทุกท่านเด้อ มื้อนี้ผู้ขาหมอลำสังเวียนหน่อยละข้างทองก็มาอีกคือเก่ามีก่อนลำมาตอนมาฝาก เออก่อนลำมื้อนี้ก็เป็นทำนองลำลอง การปลูกเฮือนปลูกซ่านมื้อนั้นก็ได้คือสิได้ฟังแล้วเนาะก่อนสิปลูกเฮือนปลูกอู่ก็ให้ใหญ่แม่ธรณี มื้อนี้คันสิปลูกเฮือนอีหลีก็ให้ หลีกแต่ละเดือนเพิ่นอยู่หม้องใดท้องอยู่ทางใดหลังอยู่ทางใดหัวหางอยู่ทางใด เอ่อเอาปลายเสาไปทางไหนขุดดินขึ้นทางไหนฟังเด้อผู้ขาสิเว้าสู่ฟังเออล่ำเป็นก่อนล่ำทำนองล่ำลองเนาะอ่ะพ่อยาย
เออ
ว่าจะมาไปอยู่ไกลแต่มาล่ำเป่าแค่ไหนข่อยจักบาทเลยนี่
บาทเดียวเด้อ
อ่าอ่าสิละ
โอ้ดอกไม้มื้อนี้คืองามแต่ว่า ตาโต
อ่าดอก ดอกจักซื้อมันบ่ล่ะ
บ่ฮู้จักอยู่บ่จังซี่
ดอกอีหยัง
อันนี้เพิ่นว่าต้นกระเทียม
กระเทียมต้นกระเทียมต้นกระเทียมเครือเออเป็นดอก
เทียมต้น โอ้งาม
เป็นดอกงามๆเด้พี่น้องเป็นดอกงามกินแซ่บพร้อม
กับก้อยกับลาบกับป่น
อืมกินกับก้อยกับลาบกับป่น
อ่า
เออผู้ใดมัก เอ่อผักมักหญ้านี่
ใครอยากได้บ่มีมาเอาเด้อไปเฮ็ดหวานยาก็ได้เฮ็ดยาเข้ายาก็ได้เอา มาเป่าเป่าลำ <laughs> ให้เพิ่นฟัง
โอ้ย โอ้ยละน้อง แล้วเพิ่นยังว่านั่นเด้ฤดูกาลมันหมุนใหญ่หมุนเวียนไป บ่หยุดหย่อน มียามหนาวคันและฮ้อนมีฝนย้อยแล้วเปลี่ยนแปลงน้อคำแหงเฮ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ นา เอ้ย ละนาง แล้วคนฟังเอ๋ยฉันขอบอกให้แจ้งพิธีแต่งการปลูกเฮือนวันปีเดือนที่ควรทำให้จื้อจำนอไว้ก่อนปลูกเฮือนมีการย้ายธรณีให้แล้วทั่วความดีสัวบอกเพิ่นแล้วแนวให้สิภายนี้ยังบ่มือทอนี้ยังมีอีกหลายประเด็นเด้อพอเด้อแนวบ่เห็นกับตาเป็นสิ่งพาให้เฮาหอนควรสังวรนอเอาไว้มีหลายเดือนเด้ออาย พี่ เช่นเดือนสองหรือเดือนสี่ทั้งเดือนหกนอแปดเก้าพวกคนเฮาได้เล่ามาเดือนสิบสองอีกนาคือเดือนคู่สิปลูกเฮือนฉันขอเตือนซุ่มเฮาผู้ที่ยังบ่ทันหู ดูว่าในเดือนนั้นเลือนที่ขันนาคอยู่บ่ลมคู่พนว่าไว้ไผหายสิแลนถึง เฮาต้องหาที่พึ่งหลบหลีกภัยพิบัติเด้อแม่เด้อต้องกำจัดมันเสียก่อนมันสิมาไกล ละคุณพ่อเอ๋ยควรสังวรเอาไว้อยากปลูกเฮือนในเดือนนี้ อ่าเด็กน้อยซุมื้อนี่บ่รู้จักเดือนยีเด้อเดือนยีคือเดือนสองหรือว่าช่วงเดือนมกราเนาะพี่น้องเนาะ ละควรสังวรกันเอาไว้สิปลูกเฮือนในเดือนยีหัวนาคหนีไว้ลงทางขั้นทิศใต้หางนั่นอยู่ทิศเหนือ ท้องนาคนั้นอยู่ทางทิศตะวันตกหางหลังไว้มาบุรพาอาทิตย์จรขึ้นถึง ฟาง เวลาขุดดินขึ้นสิปังเสาโทเอกโมทั้งมวลตลอดสิ้นเฮาสิได้ขันอยู่เย็น บ่แม่นฉันเว้าเล่นหันหลังใส่ตะวันตกเด้อพอเด้อหันหน้าไปบุรพาจังสิดีเด้อเจ้าเอาดินขึ้นโกยไปทางท้องนาคอยู่ แล้วจังว่าโอดินขึ้นโกยไปทางทองนาคอยู่ว่างไปเสาหันไปสู่ทิศอีสานให้ถูกต้องตามข้องเขาเก่าปฐม แล้วหอดเดือนสี่ถึงเดือนหกฟังเสียงป่าห้องต้ม ฟังเสียงป่าห้องต้มหัวนาคอยู่ตะวันตกหางอยู่ทางบูรพาหลังไว้มาทางเหนือที่ทองนาคีหันลงไต คนทั้งหลายจำไว้ แน่ สิปลูกเฮือนเด้อแม่ย่ำขุดหลุมไว้หลังลงที่ใต้หันหน้าใส่ทิศเหนือขุดดินขึ้นทุกเมื่อกวยไปทิศอาคเนงย่ามเที่ยวเสาลงเดไปเสาไปทางนั้นอาคเนเด้อทานบูรพาจารย์ท่านบอกว่า เดือนเก้ามาเพิ่นเบาสิแปลงเย้าให้จื้อของแล้วหัวนาคเด้อพี่น้องอยู่ทางทิศบูรพังอังขึ้นมาตะวันตกหลังไว้ลงทางใต้ ทองหันไปทางกำทางอุดรป่าโยนโยน โอ้ยขั้นสิขุดหลุมเสาหันหน้าลงขั้นทิศใต้หันหลังขึ้นใส่ทิศเหนือขุดดินขึ้นทุกเมืองบัดยามเมื่อกระทำการทิศอีสานเด้อยายอวยไปเสาไปทางนั้นเดือนสิบสองมาหันคอยฟังกันนั่นสากอน หัวหนักอวยไปทางทิศอุดรหางอยู่ทางขั้นทิศใต้ให้จำไว้ยาสลง หลังอานาคงคงงอยู่ทางทิศบูรพา ท้องหันมาตะวันตกสิยกมาขันจาเวาย่ามขุดหลุมไม่เดินเข่าหลังไปทางท้องนาคเด้อแม่เดิงหากเข้าเฮ็ดแบบนี้สิดีล้วนคู่สู่แนวดินที่ขุดขึ้นแล้วของไว้ทิศผ้ายับเด้อพอเด้อกลับไปเสาไว้ไปกันทางนั้นตั้งโต๊ะบูชาพร้อม คนละโบราณ ท่าน บอกว่า อีกแนวหนึ่งของบูชาขั้นเส้นไหวต้องเตรียมไว้อย่างครบครันเครื่องบวชนั้นก็ต้องแต่งจนมันครบมีธูปเทียนมาลาแต่งผ้าหวานพร้อมบวชฟักทองของแท้ยาวปนขันแนวอื่น ธงสองอันปักข้างโต๊ะไว้เรียบร้อยเลือกสีผ้าแต่ละเดือนละหนึ่งหรือสองอย่าให้เคลื่อนสีผ้าเปลี่ยนเป็นสีขาวละสี่หรือหกผ้าสีเหลืองกันใส่ธงคันปักไว้ในเดือนเก้าธงสีดำหรือเขียวแกงเดือนสิบสองเด้อแม่คือสีแดงให้จื้อไว้ จำได้คู่ส่วนคำบูชานาคนั้นก็ให้ว่าดังๆว่าอายังมหานาคงอิทธิมาชุติมาอิมินาสกกาเลนะมหานาคังปูเชมิว่าเทือเดียวกับพ่อแล้วคงสิพอเป็นแก้วคุณเฮือนได้ใส่ซอง ให้ทั้งพองสิบ่ไกล ขนำได้ จังว่ามาขนำใด จังว่ามานา คุณยายเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอ ดื้อ นาง อ่ะ คือสิพ่อจือได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเอ่อการปลูกเฮือนปลูกซ่านขั้นเฮ็ดตามเหตุฉีดตามข้องแต่ละเดือนละเดือนเดือนยี่เดือนสี่เดือนหกเดือนแปดเดือนเก้าเอ่อเดือนสิบสองเอ่อช่วงนี้ล่ะคือเพิ่นว่าให้ปลูกเฮือนเฮ็ดพิธีการหยังในเดือนคูนี่มันก็ดีเอ่อแต่ว่าเวลาสิปลูกเฮือนก่อนสิปลูกมื้อใดวันใดเป็นวันดีบ่เอ่อนาคอยู่ทางใดอวยหัวอวยหางอวยท้องอวยหลังไปทางใดเอ่อก็คือสิพอจื้อได้อยู่เนาะ คันบ่จื้อได้ก็เปิดตำราเบิ่งหรือว่า ถามพี่น้องผู้เพิ่นเก่งทางนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะก็เว้าให้พี่น้องฟังซ้ำนี่ คันสนอกสนใจอยากได้หมอลำสังเวียนไปลองไปล่ำในการในงานหน่อยงานใหญ่ก็อย่าลืมเด้อโทรหาได้ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกสี่ สองศูนย์สี่แปดเบอร์โทรก็ได้ขอบคุณเด้อผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำสังเวียนก็ได้ขอบคุณค่ะ